มีที่ขอนแก่น ที่อำเภอเขาสวนกวางจังหวัดขอนแก่นมีบ้านหลังหนึ่งนะครับอยู่ริมถนนมิตรภาพ
ครับ
สายขอนแก่นอุดรธานีอยู่ในมูลนิธิตระกูลเจริญเชื้อนะฮะ คือใครที่ผ่านไปผ่านมาหน้าบ้านเนี่ยก็คงจะแปลกใจเพราะว่า
ครับ
หน้าบ้านเนี่ยเจ้าของบ้านเขาเอาป้ายไวนิลมาติดใหญ่เลยนะครับ ข้อความที่ปรากฏอยู่บนป้ายเนี่ยนะฮะ ก็มีข้อความบอกว่า กราบเรียนคุณขโมยที่เคารพ
โอ้โห
บ้านผมไม่มีเงินไม่ต้องงัด
อุ้ย
ผมนำเงินไปฝากธนาคารแล้วครับ
โอ้โห
โอ้โห เนี่ยฮะ
โอ้กราบเรียนเลย
แสดงว่าโดนมาบ่อย
โดนมาแล้วล่าสุดเนี่ยโดนวันที่1
อืม
พฤษภาคม ก็ ขโมยงัดกระจกบ้านเข้าไปแล้วก็ ในบ้านก็ไม่ได้มีอะไรฮะมันก็เลยเอาจักรยานไป
อ๋อ
แล้วก็ไปทิ้งแถวๆบ้านนั่นแหละก็ไม่ได้เอาไปก่อนหน้านี้เมษายนเพื่อนบ้านก็ถูก ขโมยขึ้นบ้าน2หลังได้ทรัพย์สินไป 30,000 นะฮะ คือแจ้งความก็ไม่มีความคืบหน้าก็เลยเอาป้ายมาติดซะเลย
อืม
ทุกครั้งที่มีป้ายแบบนี้นะฮะก็จะมีเหตุผล
ครับ
คล้ายๆกันแจ้งความแล้วก็ไม่มีความคืบหน้า
เออใช่
ก็บอกทุกครั้งนะฮะว่าที่หมู่บ้านไหนชุมชนไหนที่มีการขึ้นป้ายแบบนี้เนี่ย ตำรวจต้องอาย
ตำรวจเสียใช่ไหม
ใช่ นี่ฮะ